ดวงชะตาดีตั้งแต่ต้นปีนะครับจะทำอะไรให้เร่งทำนะครับได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีตุลนะครับก็หากเพื่อนๆคนไหนอยากทำวอลเปเปอร์สวยๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้คุณจะได้วอลเปเปอร์ฤกษ์เปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ ดวงดีสุดๆช่วงต้นปีดวงชะตามีเกณฑ์จับเงินก้อนโตช่วงต้นปีคือเพื่อนๆที่เกิดในราศีตุลนั่นเองครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับคนไหนที่เกิดในราศีตุลผมขออวยพรให้ทุกท่านรุ่งเรืองร่ำรวยและก็โชคดีนะครับใครรับคำทำนายรับคำอวยพรก็พิมพ์สาธุรับคำทำนายรับคำอวยพรด้วยนะครับในช่วงต้นปีนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมนะครับถึงวันที่สามสิบเมษายนนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดวงดีสุดๆนะของคนที่เกิดราศีตุลเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังคงเป็นราชาโชคอยู่ในภพปัตตนิอยู่นะครับดาวใดอยู่ในภพปัตตนิย่อมส่งผลถึงเจ้าชะตาด้วยนะครับนอกจากในเรื่องของคู่ครองดีหุ้นส่วนดีแล้วเนี่ยยังส่งผลให้คนที่เกิดราศีตุลมีองค์เทพมีองค์เทวดาคอยรักษานะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองช่วยเหลืออยู่สม่ำเสมอนะครับดังนั้นเนี่ยหนึ่งมกราถึงสามสิบเมษายนนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เกิดราศีตุลท่านอยากจะทำงานอะไรท่านอยากจะลุยเรื่องไหนท่านอยากจะ ทำอะไรท่านทำให้เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าหนึ่งมกราถึงสามสิบเมษายนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของท่านนะครับเป็นช่วงเวลาที่ work ที่สุดของท่านนะครับเพราะเมื่อดาวพฤหัสบดีเนี่ยย้ายครั้งใหญ่หลังสามสิบเมษายนปีหกเจ็ดเข้าไปสู่ราศีพฤษภแล้วเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ท่านต้องรอคอยโอกาสอีกครั้งเป็นช่วงเวลาที่ท่านต้องอยู่ให้เป็นเย็นให้พอ รอให้ได้นะครับดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่เกิดราศีตุลนะ ช่วงหนึ่งมกราถึงสามสิบเมษายนท่านควรจะขยันควรจะหาความรู้ควรจะลงมือทำให้เต็มที่ใครอยากทำออนไลน์ทำใครอยากค้าขายใครอยากหาอาชีพเสริมนะครับลองลงมือทำดูนะครับเพราะว่าดวงยังดีอยู่นะพอดาวพฤหัสบดีเป็นแปดแก่ลัคนาเนี่ยคืออาจจะไม่ค่อย work เหมือนตอนที่ เล็งลัคแล้วนะครับดาวพฤหัสบดีเล็งลัคเนี่ยดีเสมอนะครับแถมได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยแต่พอเป็นแปดกับลัคนาเนี่ยโอ้โหบอกเลยเป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆต้องอดทนให้เป็นนะครับดังนั้นเนี่ยหลังสามสิบเมษาไปแล้วเพื่อนๆต้องไปทำบุญ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับอย่าลืมสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะครับสิ่งที่เพื่อนๆควรจะไปนะครับหนึ่งก็คือ อ่า เข้าวัดนะครับทำบุญนะครับหรือไปไหว้พระตามศาลเจ้าต่างๆบ้างนะครับจะช่วยเสริมดวงชะตาเพื่อนๆนะหลังวันที่สามสิบเมษายนปีหกเจ็ดนะครับเพราะว่าหลังสามสิบเมษายนปีหกเจ็ดเนี่ยเป็นช่วงที่ท่านต้องประคองงานแล้วนะครับแต่ว่าช่วงที่ควรเริ่มต้นคือหนึ่งมกราคมถึงสามสิบเมษายนนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่เกิดราศีตุลเนี่ยหนึ่งมกราคมถึงสามสิบเมษายนเนี่ยท่านควรต้องขยันท่านควรต้องลุยท่านควรต้องสู้ท่านควรต้องลงมือทำจะดีกับตัวท่านเองไม่ใช่ดีกับใครนะครับก็ อันนี้สำคัญมากนะเพื่อนๆที่เกิดราศีตุลเพื่อนๆเนี่ยต้องรีบนะครับเพราะว่าโอกาสของท่านเนี่ยมีแค่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเมษายนดาวพฤหัสเล็งลักคือยังสวยและได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยแต่พอเป็นแปดแก่ลัคนาเนี่ยโอ้โหบอกคำเดียวฮะว่าใครที่เกิดราศีกันเนี่ยลองไม่เชื่อผมต้องเชื่อผมก็ได้ลองไปถามคนที่เกิดราศีกันดูว่าหลังเมษาปีนี้ พอดาวพฤหัสเป็นแปดแก่ลัคนาเป็นยังไงนะครับก็เรียกได้ว่าดวงชะตาอาจจะต้องลุยมากขึ้นนะก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แต่คนเกิดราศีตุลก็ไม่ต้องเครียดไปนะครับดาวมฤตยูนะครับยังอยู่ในเรือนอารินะครับก็ขอทายว่า อ่าขออภัยนะครับอ่ะ แต่เพื่อนๆที่เกิดราศีตุลมีเรื่องหนึ่งที่วางใจได้นะครับนั่นก็คือพระราหูไม่ได้เล็งชะตาของท่านแล้วนะครับเพราะว่า วันที่สิบเจ็ดตุลาปีหกหกที่ผ่านมาเนี่ยพระราหูก็ย้ายออกจากการเล็งดวงชะตาท่านนะครับส่งผลให้คนที่เกิดราศีตุลเนี่ยถ้าหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมารู้สึกว่าทำไมชีวิตฉันมันมีแต่เรื่องหนักเรื่องเหนื่อยเรื่องสารพัดเรื่องเลยนะครับก็เพราะราหูเล็งรักท่านนั่นแหละนะครับแต่พอราหูออกไปแล้วนะครับก็ส่งผลให้ดวงท่านดีขึ้นดวงท่าน เบาลงนะครับคนไม่ดีคนคิดร้ายคนปองร้ายคนให้ร้ายนะครับจะมีอันต้องแพ้กรรมของตัวเขาเองไปนะครับสำคัญมากๆนะครับพระราหูย้ายแล้วเนี่ยดวงชะตาถือว่าจะดีขึ้นพอสมควรเลยนะครับดังนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรลืมนะครับคือการสวดมนต์นั่งสมาธิ นะครับอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ ก็ เพื่อนๆคนไหนที่ทำแล้วก็ดีแล้วนะครับแต่ถ้ายังไม่ได้ทำก็ไปทำกันด้วย นะครับสำคัญมากๆนะพระราหูย้ายเนี่ยคือแต่เรื่องนึงที่ต้องระวังนะครับคือเราต้องไม่ไปหาเรื่องใครก่อนนะพระราหูอยู่ในเรือนแบบนี้เรียกได้ว่าถ้าเราไปหาเรื่องคนอื่นก่อนทางกายทางวาจาทางใจหรือบางทีเราอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับเช่นพิมพ์ตัวอักษรตัวเดียวหรือพูดแบบอ่า เบาๆนะครับแต่เจตนาเรามันไม่ดีอะระวังด้วยนะครับตรงจุดนี้ไม่มีใครเตือนคุณแต่ผมจะเตือนนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่เกิดราศีตุลต้องอย่าหาเรื่องคนอื่นก่อนนะครับเพราะถ้าท่านหาเรื่องคนอื่นก่อนท่านจะโดนกลับแบบแรงมากนะครับต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยนะแล้วก็ดาวอีกดวงที่ช่วยท่านคือดาวมฤตยูที่อยู่ในภพมรณะนะครับสิ่งไม่ดีก็จะแพ้ภัยเขาไปเองนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่เกิดราศีตุลนะครับดวงชะตาของท่านเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองรักษาอยู่นะครับท่านไม่ต้องกลัวอะไรเลยท่านไม่ต้องวิตกกังวลให้มากความท่านไม่ต้องอาคิดอะไรให้มากมาย นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เกิดในราศีตุลนะครับแต่บอกไปแล้วนะคืออ่าดาวบาปประเคราะห์เดินอยู่ในภพเสียเนี่ยทายได้สองอย่างอย่างที่หนึ่งก็คือ ถ้าท่านเป็นคนดีตั้งใจทำงานนะครับไม่นินทาลับหลังใครไม่ยั่วยุไม่ก่อกวนใครไม่ทำใครก่อนแล้วมีคนมาทำท่านคนพวกนั้นจะแพ้กรรมตัวเองไปครับแต่ถ้าท่านเป็นคนที่อาจจะยังไม่ดีมากยังมีการไปยั่วยุคนอื่นยังมีการไปล่วงละเมิดผู้อื่นยังมีการไปทำไม่ดีกับคนอื่นทั้งทางกายวาจาใจอันนี้ท่านก็ต้องระวังด้วยนะครับก็แนะนำคนที่เกิดราศีตุลว่าถ้าท่านเป็นคนที่ดีขึ้นจะดีกับตัวท่านเอง นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อาจจะต้องใช้ข้อเตือนนิดนึงนะครับดาวพระเสาร์เป็นห้ากับลัคนานะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเรื่องที่เข้ามาในปีหน้าเนี่ยอาจจะมีเรื่องหนักๆสักหน่อยนะท่านก็ต้องอัปเกรดฝีมืออัปเกรดความรู้ความสามารถของตัวเองให้ดีๆนะครับแล้วท่านจะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้อย่างแน่นอนนะครับก็คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่เกิดราศีตุลนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยช่วงต้นปีถือว่ายังดีนะครับหนึ่งมกราคมถึงสามสิบเมษายนกอบโกยให้เต็มที่หลังจากนั้นเราเน้นปฏิบัติธรรมเราเน้นประคับประคองงานนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆที่เกิดในราศีเดียวกับเราเขาได้ดูเป็นแนวทางนะโอเคก็ขออวยพรให้เพื่อนๆที่เกิดราศีตุลรุ่งเรืองร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จกันทุกท่านทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีและตลอดไปนะครับสวัสดีครับ